แผนมากเลยค่ะ แล้ววันจะพาทุกคนไปไหนเนี่ย เอาเป็นว่าเราเดินเหมือนมีอาหารไทยขายเลย
นะคะเฮ้ยเหมือน
แล้วก็มาเจอที่นี่ค่ะ
ค่ะก็
รถตรงนี้นะคะจะไปจอด ที่ แล้วก็รถไฟความเร็วสูงที่นี่ได้ด้วยค่ะลุเข้าไปในสถานีรถไฟนะคะ เมืองหลวงออสโลของประเทศนอร์เวย์ค่ะ ประมาณ สิบ นาทีวันจะเดินไปถึงสถานีรถบัสค่ะ ขาดทุนไป สามสิบ โครนนะคะ แต่เราออกไปที่ป้ายรถเมล์กันค่ะ ใช่ไหม นี่คือพีทูเนียใช่ไหมคะ Markland everyone uh, walk past here, just try.